เราก็จะกะเกณฑ์กับคนไข้อยู่ตลอดเวลาจนมันรู้สึกอึดอัด นั่นก็เลยเป็นหน้าที่ของเราที่เป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวที่จะเข้าไปเข้าใจเขาก่อนแล้วค่อยพาเขาไปสู่จุดที่เขาจะมีความสุขทางสุขภาพ การตกลงร่วมกันยืดหยุ่นตามบริบทของคนไข้ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ก็เลยเป็นอะไรหนึ่งที่ถูกปลูกฝังแล้วก็สะสม การรู้จักคนทั้งคนจริงๆมันก็เลยทำให้ทำงานมีความสุข ท้ายที่สุดมันทำให้เรารู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากมีความสุขหมดแหละเพียงแค่ว่าเขาไม่รู้ว่าความสุขของเขาที่จะได้มาในเรื่องสุขภาพอ่ะคือเรื่องอะไร ผมนายแพทย์พิเชษฐ์น้อยหุ่นนะครับนายแพทย์ชำนาญการกลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ ตอนที่เลือกเลยเดิมทีนะผมอยากเรียนศัลยกรรมตกแต่ง แล้วก็ พยายามที่จะไปสู่ศัลยกรรมตกแต่งอยู่ตลอดเวลาจนทำงานในชุมชนพอทำงานในชุมชนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะกะเกณฑ์กับคนไข้อยู่ตลอดเวลาจนมันรู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบเราไม่มีความสุขในการทำงานแต่จุดที่เปลี่ยนจริงๆก็คือคนไข้คนหนึ่งที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ถามว่าแค่ประโยคเปิดกว้างๆว่าคุณป้าเป็นยังไงบ้างคนไข้ก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะสุดท้ายเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็มือมาจับมือผมแล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณหมอที่ถามป้านะเชือกที่ป้าแขวนไว้บนขื่อป้าจะไม่ใช้ ป้ารู้สึกว่า ยังมีคนที่ป้ายังพึ่งได้
ศูนย์เลยเหรอ หนึ่งสองสามหน่อยไหม
คือตรงนี้จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนมาทำงานมันเป็นจุดที่ยังเป็นอุปสรรคและปัญหาของการทำงานในเขตจังหวัดปทุมธานีเองการทำงานลงในชุมชนคือมาถึงตอนแรกเราก็ต้องมาวิมาวิเคราะห์เลยว่าประเด็นมันคืออะไรเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลหลายส่วนที่ทำให้การทำงานในประคับประคองในชุมชนมันเป็นปัญหา พอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็เลยเริ่มวางแผนส่วนตัวก็คือมีโอกาสได้คุยกับหัวหน้าคุณหมอธัญพัฒน์แล้วก็ได้มีโอกาสมาวางแผนพัฒนาว่าอันนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆแก้ไปทีละเปาะเพื่อให้ระบบการดูแลผู้ป่วยประคับประคองในชุมชนของเรามันเกิดขึ้นได้จริง อันแรกเราก็คือเราก็ลงไป อาศัยเรื่องของการนิเทศงานการลงไปเสริมกำลังใจผู้ป่วยในโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็ในหน่วยปฐมภูมิของเราเองลงไปคุยลงไปถามก็ได้พอได้ข้อมูลกลับมาพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บคนเริ่มเข้าใจเริ่มรู้จักประคับประคองต่อมาเราก็เริ่มที่จะเซตวันลงไปทำงานในชุมชนก็คือผมก็จะลงเองทุกวันพุธเช้าก็จะลงเข้าไปทำงานกับคนไข้ในชุมชนเข้าไปกับทีมในชุมชนเลย
มีโอกาสได้ปรึกษากับคุณหมอโจ้ อาจารย์โจ้ก็เลยมามาเยี่ยม แล้วก็เข้าคลินิกประคับประคองของโรงพยาบาลปทุมธานี ยิ้มได้ เห็นไหมยิ้มได้ ขอบคุณทีมประคับประคองนะคะ ที่จะทำงานต่อไปเพื่อคนไข้ให้เขามีความ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้ยิ้มได้เหมือนอย่างที่หนึ่งยิ้มได้
นะพอทำงานออกมาเป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวอยู่ในกลุ่มงานเวชกรรมสังคมเนี่ยมันจะมีภาระงานหลายแบบที่ไม่ใช่แค่การตรวจคนไข้ในบทบาทหน้างานจริงมันรับผิดชอบกว้างมากการที่เราเติมความรู้ตลอดเวลาเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโดยอัตโนมัติเมื่อเราทำงานด้านนี้
คือโจ้เนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานคือเอาเนื้อหาวิชาความรู้เนี่ยเขามาแปลงเป็นในทางปฏิบัติได้เห็นชัดมากๆ เวลาเขาดูคนไข้เนี่ยเขาสุดตัวเลย
และท้ายที่สุดอาจจะเป็นจุดที่ชอบที่สุดเลยก็คือการได้รู้จักคนทั้งคนจริงๆคนทุกคนเนี่ยเขามีเรื่องราวในชีวิตมีข้อจำกัดมันก็เลยทำให้เราเข้าใจคนทั้งคนมากขึ้น
คุณหมอทำงานด้วยหัวใจของคุณหมอค่ะ ก็คือทำทั้งในเวลาแล้วก็นอกเวลานะคะ นอกจากนั้นคือคุณหมอยังให้ความเคารพเราค่ะในฐานะที่เราเป็นพยาบาลค่ะ
ท้ายที่สุดมันทำให้เรารู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากมีความสุขหมดแหละเพียงแค่ว่าเขาไม่รู้ว่าความสุขของเขาที่จะได้มาในเรื่องสุขภาพอ่ะคือเรื่องอะไรนั่นก็เลยเป็นหน้าที่ของเราที่เป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวที่จะเข้าไปเข้าใจเขาก่อนแล้วค่อยพาเขาไปสู่จุดที่เขาจะมีความสุขทางสุขภาพการรู้จักคนทั้งคนจริงๆมันก็เลยทำให้ ทำงานมีความสุข